มากันอีกแล้วนะครับกับเกม PUBG Mobile นะครับวันนี้ครับตัวเกม PUBG Mobile นะครับได้มีการอัปเดต pan หรือว่าเป็นกระทะนั่นเองนะเป็นกระทะแบบอัปเกรดได้นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดหกเลเวลนะครับนี่คือ basic นะเวลาเราสุ่มมาจะเป็นกระทะทองแบบนี้นะครับผมเวลสองนะครับเมื่อฆ่าได้จะมีเอฟเฟกต์ของการฆ่าด้วยนะครับคล้ายๆ skin ปืนเลยเวลสามนะครับจะมีเอฟเฟกต์เป็นเหมือนกระทะเงินขึ้นมาหน่อยนะครับเวลสี่ครับฆ่าได้มี kill feed ด้วยเป็นไงเวลห้าครับนี่กระทะทองขาวแบบหินอ่อนแล้วก็เวลหกครับเท่สุดเลยเวลาฆ่าได้จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาแบบนี้ครับเป็นกล่อง loot box แป๊บหนึ่งนะแล้วก็กลับเป็นกล่องปกตินั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็น skin กระทะที่สวยที่สุดของเกมณปัจจุบันนี้แล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้ครับเราจะมาเปิดนะครับด้วยงบ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบห้า ยู ซี นะครับหรือว่าตีเป็นเงินไทยประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สามพันสองร้อย บาทนะครับแต่ผมเติมกับเพจวิสาประมาณ สามพันสองร้อย นะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by วิสาเกมมิ่งนะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาดพร้อมกับมีของแถมต่างๆมากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับในกล่องนี้นะครับจะเป็นกล่องที่อยู่ใน Lucky PUBG นะซึ่งมันจะออกง่ายนะครับย้ำอีกทีว่ากล่องนี้ออกง่ายไม่ได้ประชดนะครับกล่องนี้ออกง่ายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น skin ปืนหรือว่าอะไรก็ตามและวันนี้ครับมันอยู่ในกล่องนี้แล้วนั่นเองครับสำหรับกระทะวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเริ่มต้นกันที่สิบกล่องแรกนะครับกับห้าร้อยสี่สิบ ยู ซี นะครับผมมาลุยกันครับสิบกล่องแรกโบ๊ะเข้าไป อุ้ย skin หัวมาครับเป็น skin ระดับสีชมพูนะครับออกมาอันแรกเลยนะครับแต่ว่า skin กระทะยังไม่ออกนะครับอันนี้เป็น skin ที่มากับเซตนี้นะครับไปต่อครับกล่องที่ยี่สิบบับเข้าไปกล่องที่ยี่สิบนะครับเอ่อเปิดอุ้ยว้าว skin ปืนออกครับกล่องที่ยี่สิบครับสวยครับโอเคกล่องนี้นะครับจะมีเรียกว่า lucky เปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเกิดเรามองไปตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามี lucky สี่สิบเห็นไหมแล้วก็มีโอกาสที่มันจะได้กระทะด้วยนั่นเองนะครับผม lucky ตรงนี้เมื่อเปิดครบห้าสิบกล่องนะครับจะเต็มร้อยนั่นเองแล้วก็เราเราต้องมาสุ่มสามอันนี้ครับว่าเราจะได้อะไรนั่นเองนะครับไปแล้วครับผมไปแล้วครับอันนี้สอง
Okay.
สองอย่างละหมดไปยี่สิบกล่องสองอย่างแล้วนะครับผมไปกันต่อครับต่อไปครับอันนี้กล่องก็ what เอ้าคือผมพูดกับทุกคนแล้วว่ามันออกง่าย หนึ่งพันหกร้อย ยู ซี เท่านั้นนะครับยังไม่ถึง lucky เลยครับสุ่มต่อแค่สองครั้งพอครับให้มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็จะพอเลยครับโอเคอันนี้เกลือครับครั้งสุดท้ายครับโอเคเต็มร้อย lucky ครับนี่เมื่อถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราสามารถกดเปิดได้อีกรอบหนึ่งนะครับดูครับ ห้าสิบ กล่องครับ ประมาณ สามพัน ยู ซี แต่สำคัญสุดคือมันต้องอัปเกรดนะครับ ผมบอกตรงนะว่าเวลหนึ่งกระทะสวยมาก
Nope.
ไม่อยากให้อัพไปถึงเวลห้าเลยอะผมว่าเวลห้าไอ้ลายหินอ่อนเนี่ยมันดูพรีเมียมนะ แต่ว่ามันไม่สวยครับ ผมว่าเวลหนึ่งอะกระทะสวยมากครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะได้ครับก็คือการฆ่าครับ แล้วมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาแบบนี้ เป็นรูปกระทะขึ้นมาเลยนะครับ ว่าแบบเป็นแบบถ้วยรางวัลน่ะนะครับ ซึ่งแต่มันคงไม่ได้ถาวรนะ คือสังเกตดูว่ามันขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับ แล้วมันก็กลับไปเป็นกล่องปกตินั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวผมอัปเกรดเลยนะครับ อัปเกรดเป็นเวลสองนะครับ ใช้ material นะครับหนึ่งชิ้นนะครับ บับเข้าไปนะครับ เวลสองเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ต่อไปครับเวลสามครับ นี่เลยเวลสามก็ใช้อีกหนึ่ง material นะครับ เวลหนึ่ง material เหมือนกัน ต่อไปครับเวลสี่นะครับ เป็น kill feed นี่เลยเรียบร้อยครับ เวลห้าครับใช้สาม material นะครับ ไป และเวลสุดท้ายครับเวลที่หกครับใช้อีกสี่ material นะครับ อัพให้เต็มไปเลยนะครับหกเลเวลนั่นเองนะครับ เรียบร้อยครับ โฮ้ย เข้ากับฟาโลเลยอะเดี๋ยวเราไปดู in game กันครับว่าจะสวยอะไรจะสวยยังไงบ้างนะครับ โอ้โห ping หกร้อยไอ้บ้า แล้วมันมีคนนั้นน่ะทุกคนเรา ping หกร้อย เอาแล้วเดี๋ยว กูสไลด์หนอนมาตรงนี้ เดี๋ยวอะไรเนี่ยลมลมแรงเหรอ พายุเข้าเหรอหรือไง เดี๋ยว โอ้โห ตี โอ้โหโอ้โหโอ้โหดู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 ซะก่อนเป็นไง เป็นไง ลมแรงจัด ลมลมโคตรแรงเป็นไง ตีกันเชียงออก อืโอ้โหผมผมไม่อยู่ เป็นไง ลมตี โอ้โห ตีหมุนเลย กูอยู่ในสงครามโลกปะเนี่ย หรือไง เฮอริเคนเข้าเหรอ โอ้โหโอ้โหลมบ้าหมูปะเนี่ย โอเค โอเค กูอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย แล้วโอเค โอเค ไป ถึงพื้นก็ถือว่าดี ลมแรงเกิน ตอนนี้ทุกคน พายุมันหมุนไง ด้านบนแบบว่า พาพายุไง พายุ พายุ มันแบบว่าคลื่นมันคลื่นมันแรงคลื่นมันแรง เฮ้ย มีหมวกแล้ว มี <laughs> โอ้ แล้วมีคนอีก โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว เขาคนไทยเหรอ เขา เดี๋ยว คือ เออ ขอบคุณครับ เดี๋ยว มัน เออ มัน โอ้ย อยากจะ เออ มาเลยฮัลโหล อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ มี มีกระทะไหม พอจะมีกระทะไหมสวัสดีครับ มีกระทะไหม ไปหากระทะให้ผมหน่อยดิ ผมอยากได้กระทะ
No.
มัน โอ้ย เป็นอะไรเนี่ยหือมันมีกำแพงพิเศษเหรอ หรือยังไง มัน แล้วไข่เขามาล็อกประตูอ้อ มันบ้าบอจริงเลยเกม ไป ผมจะต้องมีกระทะให้เห็นละจังหวะเนี้ย คือแบบ โอ้ยอ๊ะอะ ความรู้สึก ผมขับเองผมขับเองผมขับผม เอออะเออ เออไงล่ะยังไงล่ะยังไง มาละผมมาละ ไปหากระทะต่อเป้าหมาย โดนล็อกล้อหรือไงอะตำรวจล็อกล้อไว้เหรอถึงล้อรถช่วงล่างจะไม่ค่อยดีแต่ว่าก็ยังถือว่าเร็วอยู่ เพราะว่า มันมันมัน มันกูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ไหน กู กูอยู่ไหน กูเป็นไรอะ ระบบออโต้เหรอ ระบบออโต้ กูเป็นอะไรในรถกู โอ้ยมันติดอะไรเราไปหากระทะก่อน โอ้ยใครเขามาดึงอ๋อเดี๋ยวอะไรอะไรอะ ระบบ กู กูอยู่ไหนอันนี้กูกูอยู่ไหน กูอยู่ไหนอะ กูอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยว อยู่ไหนแล้วอ่ะมัน โอ้ยใครเขาล็อกประตูวันนี้เอาอยากจะเปิดก็เปิดอะไรอ่ะเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว มาละ มาละเจอละไอ้บอด ไอ้บอด แกโดนแน่แกโดนฉัน โอ้ยแกโดนฉันแน่ไอ้บอด ไอ้บอดไอ้บอดบอดบอดเอาล้มล้มล้มโอ้ kill feed ขึ้นด้านซ้ายนะครับเป็นรูปกระทะนะครับแล้วก็มีตาสัญลักษณ์ฟาโรห์นะคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองซ้ำเขาดูนะครับเดี๋ยวลองซ้ำเขาดูมานี่มานี่ไอ้บอดมานี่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 นี่ตีเข้าไป เดี๋ยวไปแก ตีเข้าไป ตี โว้ โว้ โว้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ครับใช้ได้ ขอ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 คิวได้ไหมขอคิวได้ไหม ขอคิวไหมครับขอคิวได้ไหมครับเฮ้ยได้นี่ไงนี่ดูดูดูทุกคนดู พุทธพ่อหนุ่มคนนี้เขาอุตส่าห์ช่วยเรามาตั้ง ตีแบบเออฟุบ ว้าว โว้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ว้าวแต่แป๊บเดียวก็ก็โอเคนะขอบคุณคุณคิมิโนโตะด้วยนะครับที่มาแบบว่ามาเล่นด้วยกันนะครับผมขอบคุณคุณคนนี้ด้วยนะครับที่อุตส่าห์แบบว่าทุรนทุรายไปหากระทะไม้ผมแล้วก็ ผมผม test speed เน็ตก่อนนะทุกคน คือ speed เน็ตผมคือแบบว่าคุณต้องเห็นนะผมใช้เน็ต หนึ่งพันทับห้าร้อย นะครับ แต่สิ่งที่ผมได้กลับมาคือ <laughs> หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ทับหกสิบโอ้โหกูถามจริง นี่กูจ่ายรายเดือนนะเฮ้ยเป็นหกร้อยพันหนึ่งเลยนะ เกม <laughs> สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง ห้าหก ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ
エロピイエオビバルバラヨカイセラヤビウルセビンクヤボエロピシラエイバタエイゴマルブスカイバセイモコダンシンライエサライバンサリビリヒップププタップトゥアップヒップトキリアンネン。